สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค มากันที่ประเด็นเรื่องแรกของสโมสรแมนยูนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของซาอูญีเกตนะฮะมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตมาดริดนะครับที่ณเวลานี้หลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ซาอูญีเกตเนี่ยกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตามรายงานที่ออกมาล่าสุดครับ มีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างจากฝั่งของอังกฤษ แล้วก็จากฝั่งของสเปนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นข่าวที่ยังไม่สามารถการันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หรือว่าในระดับสูงได้นะครับ ก็ในระดับแบบฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยมีออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับ เขาบอกว่า Manchester United แล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยต่างพากันเตรียมที่จะเข้ายื่นข้อเสนอกับทางแอตมาดริดนะครับในการคว้าตัวซาอูเยเกตนะครับ หรือว่ามีการแย่งชิงตัวซาอูเยเกตแล้วกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งสำหรับแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ชาวสเปนรายเนี่ยตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นอีกนะครับ แล้วก็ได้มีการติดตามฝีเท้าแบบต่อเนื่องนะครับ โดยโอเล่เนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซัมเมอร์ก่อนก็เคยติดต่อไปแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ ซัมเมอร์นี้แมนยูก็กะว่าจะไปยื่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งซาอุเยเกตเนี่ยก็เพิ่งช่วยให้แอตมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์นะครับ คว้าแชมป์ลาลิกาสเปนนะฮะ ได้สำเร็จในรอบ เจ็ด ปีนะครับ เมื่อเพิ่งจบไปนี่แหละซีซั่นก่อนนะครับ โดยการเอาชนะเรอัล มาดริดคู่แข่งร่วมเมืองนะครับ ไปเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น คือคะแนนนะคะแนนในตารางนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแมนยูเนี่ยก็อย่างที่ว่ากันไปที่เกริ่นกันไปนั่นแหละว่าแมนยูก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับ ยังมียูเวนตุสที่เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจกองกลางรายนี้อยู่นะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้มีการแต่งตั้งอารากีกลับมาคุมทัพอีกครั้งก็ถือว่าน่าจะมีการยกเครื่องนักเตะรายใหม่บางราย ซึ่งซาอูเยเกตก็น่าจะอยู่ในโปรเจกต์ของอารากีด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆครับในเรื่องของค่าสัญญาเนี่ยนะครับของซาอูเยเกตเนี่ยมีอยู่นะครับในมูลค่าที่สูงมากๆนะครับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ได้ แต่คาดกันว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะยื่นข้อเสนอแบบเป็นเงินมากกว่าที่จะไปแบบในออปชั่นค่าฉีกสัญญานะครับ เพราะว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันแพงเกินไป เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการยื่นแบบเข้าไปเจรจามากกว่านะครับในระดับประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์นะครับให้กับทางแอตมาดริดไว้พิจารณาเรื่องของการปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นะครับ นี่คือเรื่องราวของซาอูเยเกสนะครับ ประเด็นเรื่องแรกนะครับที่มีการเล่นข่าว gossip กันออกมา ว่าแมนยูแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยต่างก็ไล่ล่าคว้าตัวซาอูเยเกสในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ เรามาดูเรื่องราวของวิลฟรีดซาฮากันหน่อยนะครับ คือแมนยูไม่ได้มีข่าวที่จะคว้าตัววิลฟรีดซาฮานะครับ คือวิลฟรีดซาฮาเนี่ยมีข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แต่ว่าเป็นการย้ายทีมไปร่วมทีมอื่นในอังกฤษนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับนักเตะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลกับสเปอร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเดอะไทม์นะครับ สื่อดังของอังกฤษเนี่ยก็บอกมานะครับว่าทางวิลฟรีดซาฮาถ้าเกิดย้ายทีมเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนแบ่งจำนวนเงินเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้กับแมนยูด้วยนะครับ เพราะว่าแมนยูเคยทำสัญญากันเอาไว้นะครับ ในตอนที่แมนยูปล่อยวิลฟรีดซาฮาแบบถาวรนะครับ คือมันก็อยู่ในกรณีเดียวกับทางลูกากูนั่นแหละ ที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปกันก่อนนะครับว่าถ้าเกิดลูกากูย้ายทีมนะครับ ส่วนแบ่งก็จะตกมาให้กับแมนยูนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะนะ ต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่าอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็เป็นเงินส่วนเล็กๆน้อยๆกันไป ที่สามารถเอามาสมทบทุนเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่ได้นะครับ ก็นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมวิลฟรีดซาฮา ซึ่งเราอาจจะได้ส่วนแบ่งถ้าเกิดซาฮาย้ายไปทีมใดทีมหนึ่งนะครับ ในยุโรปในอังกฤษในอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมขอนอกเรื่องหน่อย วิลฟรีดซาฮาก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวริมเส้นที่ดีคนหนึ่งในอังกฤษนะ แต่แมนยูเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เคยร่วมงานกับโอเล่อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีอะนะฮะ แต่ว่าเสียดายเนาะนะครับ ที่แมนยูไม่ค่อยจริงจังเกี่ยวกับวิลฟรีดซาฮาเลยนะครับ ก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดแมนยูจะเล็งกันเอาไว้เหมือนกัน เพราะว่าประสบการณ์ในอังกฤษก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝีเท้าเราก็เคยเห็นกันอยู่แล้วว่าเขาจีจัดแค่ไหนนะครับ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีข่าวกับสเปอร์กับอาร์เซนอลซะเยอะไปนะครับนะ โอเค นี่คือเรื่องราวของวิลฟรีดซาฮานะครับ แล้วก็เรื่องราวของเคเดนทิปเปียกันนะครับ เรามาเคาะ ห้า เหตุผลนะครับ ที่ทำไม Manchester United เนี่ยควรดึงเคเดนทิปเปียเข้ามาเสริมแบ็คขวาเพิ่มเติมนะครับ หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือเคเดนทิปเปียทำไมถึงเป็นแบ็คขวาที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับ Manchester United นะครับ มากันที่เหตุผลแรกครับ ก็คือการดึงทิปเปียเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นการพัฒนาบันบิซาก้าไปในตัวด้วยนะครับ เป็นการแบบกดดันบันบิซาก้าว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคุณไม่ใช่แบบแบ็คขวาการันตีตัวจริงแล้วนะ คุณมีคู่แข่งแล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นตำแหน่งแบ็คซ้ายนะครับ ที่ก่อนหน้านั้นลุคชอเป็นตัวเต็งคนเดียว แล้วก็ผลงานยังไม่ดีสักเท่าไหร่ โดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่หลังจากอเล็กเตลิสเข้ามาเนี่ย โอ้โห ลุคชอแน่นทั้งเกมรุกเกมรับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแมนยูพยายามที่จะทำในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยก็คือเอาทริปเปียเข้ามานะครับ แล้วก็พัฒนาวันบิซาก้ามาในตัวนะฮะ นะ นั่นคือเรื่องของการ แข่งขันภายในตำแหน่งภายในทีมนะครับเรื่องนี้อาจจะผลักดันวันบิซาก้าได้นะครับในช่วงซีซั่นหน้า สองครับ ทริปเปียร์จะไม่ใช่ การแก้ปัญหาระยะยาวแน่นอนนะครับคือการดึงทริปเปียร์เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการดึงเข้ามาเพื่อรอการพัฒนาพวกแบ็คขวาดาวรุ่งนะครับคือตอนนี้เรามีแบ็คขวาดาวรุ่งหลายรายนะฮะที่พร้อมใช้งานแต่ว่ายังไม่ perfect มากพอยังขาดประสบการณ์นะครับอย่างเช่นในส่วนของอิทันเลียดอย่างเงี้ยนะฮะผลงานดีกับ การยืมตัวก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวจริงถูกไหมครับ เอ่อมาร์คูราโดนะครับพวกดาวรุ่งเบรนดอนวิลเลียมอย่างเงี้ยนะฮะก็อยู่ในข่ายที่แบบสามารถยืนแบ็คขวาได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบเป็นตัวจริงยังห่างชั้นกับวันบิซาก้าอยู่นะครับ การดึงทิปเปียเข้ามาเนี่ยก็อาจจะหมายความว่าดึงมาเพื่อรอการพัฒนาของดาวรุ่งที่ผมว่าไปเป็นตัวอย่างนั่นแหละนะครับรอให้มันสุกงอมนะครับพอแบ็คขวาดาวรุ่งที่ผมว่ามาเนี่ยมันพอที่จะมีประสบการณ์มากพอแล้วขึ้นมาเป็นตัวจริงได้แล้วขึ้นมาเบียดกับวันบิซาก้าได้แล้ว ในช่วงระยะเวลานั้นทิปเปียก็อาจจะอำลาทีมไปแล้วก็ได้นะครับคือดึงทิปเปียเพื่อ มารอแบ็คขวาดาวรุ่งในทีมจะเดินเติบโตนั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลที่สองนะครับ เหตุผลที่สามนะครับเหตุผลที่สามก็คือทริปเปียถือว่าเป็นแบ็คขวาที่เล่นเกมรุกได้ดีถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเขาทำได้ดีกว่าวันบิซาก้าแน่นอนนะครับ วันบิซาก้าเนี่ยถือว่ามีการพัฒนาเกมรุกที่ดีขึ้นนะในมุมมองของผมนะครับคือจากตอนแรกก็คือแบบ เกมรุกคือแบบไม่ได้เรื่องเลยอะนะครับเล่นแบบดูติดขัดไปหมดนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าดูดีขึ้นนะครับมากกว่าเมื่อก่อน แต่ต้องยอมรับครับว่าทิปเปียเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การ assist แล้วก็การผ่านบอลที่ดีกว่าวันบิซาก้า การ cross บอลนะครับ บางครั้งเนี่ยทิปเปียถึงขั้นที่จะต้องไปเล่นเตะมุมเลยนะเป็นคนเปิดเตะมุมเลยครับนะเพราะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าลูก cross เราสามารถพึ่งเคเดนทิปเปียได้นะครับการจ่ายบอลดีๆการเชื่อมเกมรุกที่ดีการเล่นเกมรุกที่ดีของทิปเปียเนี่ยมันน่าจะส่งเสริมตัวริมเส้นฝั่งขวาได้นะครับที่แมนยูขาดหายไปจากวันบิซาก้านะครับเพราะว่าวันบิซาก้าเกมรับแน่นแต่ว่าเกมรุกยังถือว่ายังด้อยอยู่นะครับทิปเปียก็จะเอามาเพิ่มเติมในจุดนี้ได้นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของประสบการณ์นะครับเรื่องของประสบการณ์ไม่ต้องเป็นห่วงครับด้วยวัยสามสิบปีเล่นในอังกฤษมาหลายซีซั่นนะครับแถมทั้งมีประสบการณ์การคว้าแชมป์กับแอตมาดริดมาก่อนนะครับในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเพราะฉะนั้นประสบการณ์มากมายในทีมชาติก็มีเหมือนกันนะครับประสบการณ์ช่วยแมนยูแน่ๆสำหรับเคเดนทิปเปีย นะครับการันตีแน่นอนนะครับว่าเป็นแบ็คขวาที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับมี connection นะครับมี connection กับเพื่อนร่วมทีมครับการย้ายมาของทริปเปียร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ ถือว่าเรื่องแย่หรือว่าเรื่องที่แบบเขาต้องโดดเดี่ยวนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับเคเรนทริปเปียร์เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับ แล้วนักเตะแมนยูที่เป็นสัญชาติอังกฤษเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเอาตัวหลักๆก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์มีลุคชอมีแรดฟอร์ดมีดีโน่เพราะฉะนั้นเขาไม่เหงาอยู่แล้วนะครับไหนจะมีข่าวว่าแมนยูเตรียมดึงจาดอนซานโชมาอีกนะครับลินการ์ดถ้าเกิดไม่ย้ายก็สัญชาติอังกฤษเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือไม่เหงาแน่นอนครับ มีอังกฤษ connection กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การย้ายมาแมนยูสบายๆนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมเพิ่มเติมให้ก็คือเขาเป็น นักเตะจาก Academy ของเมืองแมนเชสเตอร์มาก่อนนะครับครอบครัวของเขาก็เชียร์สโมสรแมนยูด้วยนะครับเชียร์สโมสรจากแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนี่ครับนี่คือ เอ่อให้เหตุผลนะฮะทำไมแมนยูถึงต้องไปดึงเคเรนทริปเปียร์หรือว่าเคเรนทริปเปียร์น่าจะเป็นดีลที่ตอบโจทย์สำหรับ Manchester United นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเรามาดูเรื่องราวข่าว gossip อื่นๆกันหน่อยนะครับหลังจากที่มีบทวิเคราะห์เรื่องของเคเรนทริปเปียร์กันไปนะครับ ตามรายงานกันออกมานะครับตอนนี้ Manchester United เนี่ยได้มีการล็อกเป้า สี่นักเตะที่เตรียมที่จะดึงตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยเร็วที่สุดแต่ว่าไม่มีตำแหน่ง กองหน้าตัวเป้านะครับ ซึ่งโอเลกุนาโซชาเนี่ยนะครับต้องการเพิ่มศักยภาพ ของทีมให้มันดียิ่งขึ้นนะครับโดยตำแหน่งแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาซึ่งต้องการเพิ่มแบ็คขวาอีกสักหนึ่งรายก็คือเคเรนทิปเปียอย่างที่ว่ากันมานะครับซึ่งตอนนี้แมนยูจริงจังมากนะฮะแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวแบบเต็มที่นะครับ ส่วนเยื้องขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับก็คือปีกนั่นแหละจาดอนซานโชนะครับนี่คือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่โอเล่ต้องการแมนยูต้องการตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ ในลำดับต่อมานะครับแมนยูก็ต้องการเสริมแนวรับด้วยซึ่งตอนนี้ข่าวส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะ มุ่งเป้าไปว่าแมนยูกำลังต้องการคว้าวารานมากที่สุดมากกว่าเป้าหมายอื่นๆนะครับที่มีทั้งเปาตอเรสหรือว่าชูกุนเด้คือ รายเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกสำรองแต่ว่าวารานคือตัวเลือกแรกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่อมาเนี่ยนะครับก็คือมันเจาะได้อยู่แล้วก็คือทอมฮีตันนะครับเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูที่แมนยูก็เตรียมที่จะเปิดตัวแล้วนะฮะในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ นี่คือสี่แข้งสี่นักเตะที่แมนยูก็พร้อมที่จะลุยแบบเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นะครับในเรื่องของการปรับปรุงทีมนะครับตามรายงานข่าวก็สิบกันออกมานะฮะส่วนเรื่องราวปิดท้ายครับมีรายงานจากบุนโดเดบอติโวนะครับสื่อดังของสเปนนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่เวลาเล่นข่าวบาร์ซ่าก็น่าเชื่อถือนะครับเขาบอกว่าการเจรจา ระหว่างตัวแทนของโมริบาแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยมี เอ่อเรื่องของการสะดุดนะครับในเรื่องของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับที่มันไม่ลงตัวนะฮะซึ่งโมริบาเนี่ยในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยดาวรุ่งรายนี้ของบาร์ซ่าครับเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea เอเวไลซิกแล้วก็ Manchester United มาก่อนนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแมนยูก็ยังติดตามสถานการณ์ของมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันชะงักแบบนี้มันสะดุดอย่างนี้ในดีลสัญญาฉบับใหม่ บางทีสามทีมเหล่านี้ก็อาจจะเข้ามาแทรกแซงปาดหน้าคว้าตัว ทางโมริบาเข้าไปเสริมกองกลางก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าข่าวนี้มันอาจจะเป็นข่าวแบบว่ากดดันให้บาร์ซ่าต่อสัญญาเร่งต่อสัญญาหรือเปล่าเรียกค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยจำได้ว่าโมริบาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขายังแฮปปี้ดีกับทางบาร์ซ่าด้วย นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าข่าวจะหนักในช่วงมกราคมก็ตามนะครับแต่ผมมองว่า ยังเป็นข่าว gossip นะครับข่าวมันยังไม่หนักพอเกี่ยวกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้นะครับนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ